สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหรรษาจะพาทุกคนมาเที่ยวดูวัดที่ได้ขึ้นทะเบียนศิลป์กรมกับกรมศิลปากรอีกสองวัดในจังหวัดสระบุรีนะคะ วัดแรกคือวัดหนองยาวสูง อยู่กับ อยู่เส้นถนนพหลโยธิน ฝั่งขาวจะมาจากกรุงเทพนะคะ จะไปโคราช นะคะ วัดนี้จะมีโบสถ์ และเจดีย์ที่เก่าแก่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี โบสถ์เป็นโบสถ์มหาอุนะคะ ภาพ ของโบสถ์ภายนอกจะมีการเขียน รูปไว้อย่างสวยงาม เมื่อเราเข้าไปภายในนะคะ เราจะพบกับพระประธานในโบสถ์และภาพเขียน อย่างสวยงามของในโบสถ์มากนะคะ จนเราไม่อยากจะออกมาเข้าไปแล้วรู้สึกเย็นมากเลยค่ะ เมื่อออกไปนอกโบสถ์ปุ๊บ เราก็จะได้พบกับ เจดีย์ ที่สวยงามที่มียอดสวยมากเลยค่ะ อายุมากกว่า สองร้อย ปีอีก วัดนี้ไม่ได้มีแค่โบสถ์และเจดีย์นะคะ วัดนี้ยังมีบุษบก ที่ใช้รับเสด็จ นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ซึ่งฝีมือการทำนี้นะคะ มาจากชาวบ้านที่มาถือศีลในวัดนั่นเอง ส่วนที่อยู่ในวัดก็คือจะเป็นส่วนที่สอง อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่อีกวัดหนึ่ง ไม่แน่ใจป้าไม่แน่ใจว่าจะวัดไหนนะคะ ต่อมาเป็นวัดประดิษฐารามนะคะ วัดประดิษฐารามเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนกับกรมศิลปากรเหมือนกัน ปีนี้ได้รับกฐินพระราชทานนะคะ โบสถ์เป็นโบสถ์เก่ามากเลยค่ะ เข้าไปแล้วเหมือนจะพังหรือเปล่าเนาะ ที่สำคัญที่นี่มีเจดีย์แปดเหลี่ยมที่สวยงามหาชมได้ยากนะคะ ที่สำคัญ แล้วยังมีหอสวดมนต์ที่เป็นหอ ไม้ทรงเก่าสมัยโบราณให้เราได้ชมอีก นะคะ ที่ประทับใจป้ามากอีกอันนึงก็คือที่นี่มีต้นจามจุรีอายุมากกว่า ร้อยปี ถ้าป้าจำไม่ผิดมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปีแน่นอน ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าหรรษาอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดติดตามป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ